เหรอเราเป็นคนว่า ไอ้ค่ายเทวพิทักษ์ โมทนา
ทหารมาช่วยนะเนี่ยเมื่อวาน
ก็พอดีทั้งผบ.ทั้งเสก็อยากให้ทหารมาช่วย อ๋อนายอำเภอจำได้โป่งน้ำร้อน อ๋อมา อธิษฐานกันนะ นี่ คนนี้เป็นใคร
ก็จะได้อาราธนาพระนะคะแด่ผู้มีคุณูปการและ อดีตผู้บัญชาการนะคะได้รับความอนุเคราะห์จากกองบัญชา พระโอรสชนะสุเมธโสเจ้า พระอธิการสหโชติมานิโตเจ้าคณะตำบลหนองตาคม รักขณาถายะติสรเนนะสหปัญ
เวระปะทังสมาธิยามิ อาทิยามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมปติชานาตุมะยังเอเป็นพุทธบูชาเพื่อประปฏิบัติธรรม และกิจการ
ที่นั่งอยู่นะตั้งใจโมทนาร่วมกันเวลาโยมตั้งใจนะ
ครับผม
สาธุ โมทนาแล้วตั้งไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวจะเอาไปตั้งไว้ตรงหน้าพระให้พระสวดมนต์ฉลอง ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นไปลงกับดนตรีนู่นก็จะ
ระเทจะคาเมตรุมนา คาเมตรุเป คิริสิระ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัม
เว เนนะสันเทนะนะสุวัติโหตุยัง
และลำดับต่อไปนะคะ เจ้าหน้าที่จะได้เทียบจตุปัจ พระพุทธมนต์ทั้ง 9 รูปค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ และขอเรียนเชิญศิษย์สวนธรรมวังนาคาทั้งหมดนะคะ
สันตุสัมภโร